เคยได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แล้วทำให้รู้สึกขนลุกบ้างไหมครับ วันนี้เราไปดูกันว่า ห้า เสียงต่อไปนี้ จะทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุกกันบ้างไหม เสียงแรกครับ เสียงหมาหอนยามค่ำคืน เสียงหมาหอนมีความยาวและโหยหวน และมักถูกเชื่อมโยงกับเรื่องลึกลับ หรือเหตุการณ์ที่ไม่ดี ทำให้สมองของเราตีความเสียงหอนว่าเป็นสัญญาณของสิ่งที่ผิดปกติ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว เสียงหมาหอนไม่ได้เป็นอันตรายกับเราแต่อย่างใด แต่น้องหมาแค่ต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างเท่านั้นเองครับ เสียงที่สอง เสียงประตูเอียดอาร์ตอนดึก เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เงียบสงบ เสียงที่ดังขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เช่น เสียงประตูเอียดอาร์ตโดยโทนเสียงที่แหลมสูง ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ และเกิดการตอบสนองโดยการขนลุก จริงๆแล้วเสียงประตูไม่ได้บ่งบอกถึงอันตรายใดๆ แต่เราควรดูแลซ่อมแซมประตูเท่านั้นเองครับ เสียงที่สาม เสียงฝีเท้าในบ้านที่เงียบสนิท บ้านเป็นพื้นที่ส่วนตัว และประสาทการได้ยินของเราจะไวขึ้น เนื่องจากเราคุ้นเคยกับเสียงบ้านของเราเอง แต่หากวันไหนได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินอยู่ยามค่ำคืน จะทำให้เราเกิดความกังวล รู้สึกไม่ปลอดภัย และขนลุก การที่เราได้ยินเสียงฝีเท้านี้ อาจเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรมาก นอกจากคนในบ้านของเราเดินไปเดินมาเท่านั้นเองครับ เสียงที่สี่ เสียงหัวเราะที่ไม่รู้ต้นเสียง แน่นอนว่าการไม่รู้แหล่งที่มาของเสียงทำให้เกิดความกังวลและระแวง ถ้ายิ่งได้ยินเสียงในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม อาจจะกลายเป็นเรื่องน่ากลัวไปเลยนะครับ หากคืนไหนได้ยินเสียงหัวเราะแปลกๆ อาจจะเป็นเสียงที่เพื่อนบ้านที่กำลังปาร์ตี้กันอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ เสียงที่ห้า เสียงกรีดร้อง เสียงกรีดร้องมักบ่งบอกถึงอันตรายหรือความทุกข์ทรมาน ซึ่งทำให้รู้สึกว่าเราไม่สามารถช่วยเหลือได้ นำมาซึ่งความวิตกกังวล หากเราได้ยินเสียงนี้และสามารถหาต้นเสียงได้ ก็ให้การช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้นะครับ หรือถ้าหาต้นเสียงไม่ได้ ก็อาจจะเป็นคนในบ้านของเราเนี่ยนั่งดูหนังอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันครับ เสียงที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าบรรยากาศเป็นใจแล้วด้วยเนี่ย ขนลุกแน่นอนครับ จากการวิจัยของหลายๆสถาบันพบว่าปฏิกิริยาขนลุกเป็นการตอบสนองทางธรรมชาติของร่างกายต่อสิ่งเร้าที่อาจจะเป็นภัยคุกคาม แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเสียงเหล่านี้ไม่ได้เป็นอันตรายกับเราแต่อย่างไร แต่ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวมากขึ้นเท่านั้นเองครับ นอกจากนี้เสียงอื่นๆก็ทำให้เรารู้สึกขนลุกได้เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเสียงดนตรีไทย นอกจากเสียงเหล่านี้แล้วมีเสียงอะไรอีกที่ทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับ หากชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วถ้ารู้สึกว่าขนแขนยังไม่ stand up คลิกวิดีโอที่อยู่ด้านข้างนี้เพื่อไปรับชมเสียงหลอนกันต่อได้เลยครับ